พวงมาลัยเขาคือแบบ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปคือสวย ระบบพวงมาลัยแบบ เยอะมาก option คือดีอ่ะ บอกเลยว่าเลิศ คือถ้าใครได้เห็นนะแล้วไม่ชอบใครเห็นแล้วไม่ชอบนะ ถือว่าแบบไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเห็นเราต้องชอบทุกคนอ่ะแล้วด้านหน้าคือแบบจอใหญ่มาก จอของเขาแบบคือใหญ่อลังการมากแล้วแบบพวกฟังก์ชันต่างๆนะแบบ เลิศเหมือนรถราคาประมาณ2 ล้านอัพ สวัสดีครับนะครับผมชื่อนายปรเมศซอยดีนะครับตอนนี้นะผมเปิดทำธุรกิจคือร้านรองเท้านะครับร้านรองเท้าแฟชั่นนะอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล2ของเราเองนะจังหวัดพิจิตรนะครับ คิดว่าผมมาทำอะไรที่นี่นะครับที่นี่คือที่ไหนนะเดี๋ยวเราจะ มาดูกันเลยว่าผมมาทำอะไรที่นี่และที่นี่คือที่ไหนนะครับอยู่ที่นะครับโตโยต้าอลีนกิจสยามจังหวัดพิจิตรและผมมาทำอะไรนะครับผมมา ทางโตโยต้าอลีนกิจสยาม นะครับเขาให้เกียรติผมมาชมนะครับการ ชมรถ รุ่นใหม่ของโตโยต้าที่เข้ามาวันนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับว่ารถคือรถรุ่นไหนนะครับมาตามผมมาเลย นี่ คือ Toyota Corolla Cross นั่นเองนะครับรุ่นนี้ เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับสวยมากรุ่นนี้นะฮะ ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้รุ่นนี้คือเป็นรุ่นไฮบริดนะครับรุ่นนี้คือสวยมาก สวยนะตอนนี้ผมก็ใช้รุ่น CHR อยู่ เพิ่งออกเมื่อไม่นานยังเสียใจอยู่เลยว่าทำไมรุ่นนี้ออกมาช้าจังนะครับ เสียใจมากอ่ะคือเห็นปุ๊บคือชอบเลยอ่ะ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในนะเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันนะครับตามมาเลย สวยอ่ะ นี่นะครับด้านข้าง ประตู สวยมากตัวที่โชว์ตอนนี้คือทางศูนย์เขามีสีขาวเขามาโชว์ให้ดูนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะเปิดด้านในให้ดูนะ นี่ สวยมาก คือแบบว่า แค่ประตูก็คือสวยมาแบบว่าคือเดี๋ยวลองนั่งแป๊บนึง คือผมเป็นคนที่ตัวสูงนะแล้วแบบ สูงใหญ่พอได้เข้ามานั่งคันนี้ มันคือพอดีอะมันดูไม่เล็กอะด้านในมันกว้างมาก แล้วคือแบบพอดีกับตัวเลยเห็นไหมเบาะก็ปรับได้นะรุ่นนี้คือเบาะตรงที่ปรับเอนอะมันไม่ใช่เป็นโยกโยกแบบ รุ่นที่ผ่านๆมารุ่นนี้เขาเป็นทำมาใหม่คือเป็นแค่กดเนี่ยกดแล้วมันจะขึ้น มาเองเลยนะเพราะเป็นรุ่น CHR ที่ใช้อยู่ผมเป็นดึงเนี่ยแต่รุ่นนี้คือดี คือเวลาเราปรับเบาะขึ้นเราก็กดขึ้นเงี้ยเบาะมันจะปรับยกขึ้นเองเลยนะแล้วก็กดลงเบาะลงนะถ้าเกิดปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเราก็แค่ดันไปข้างหน้า ถอยหลัง ดี อยากให้ทุกคนมาลองอ่ะเดี๋ยวต่อมา เราจะไปดูด้านหลังกันนะตามมาเลย ด้านหลังคือ สวยมากถ้าใครเห็นด้านหลังแล้วไม่ชอบนะ เจอฉันแน่ มาดูกัน สวยไหม คือไฟ ท้ายคือไฮโซมาก ถ้าปิดตรงนี้คิดว่าเป็นยี่ห้ออะไร น่าจะเป็นรถแพงนะฮะ แล้วมีโลโก้ตรงนี้คือแบบ สวยอ่ะเดี๋ยวจะเปิดท้ายให้ดูนะ กดในทีเดียวยกขึ้นเองไม่ต้องดันขึ้นนะเป็นรุ่นอื่นคือต้องดันขึ้นแต่นี่มันเป็นระบบ อัตโนมัติคือแบบขึ้นเองได้เลยนะเดี๋ยวพามาดูด้านในของรถ ว่าที่เก็บของหรือที่เก็บอเนกประสงค์คือด้านหลังรถเนี่ยจะกว้างแค่ไหนเรามาดูกัน ใหญ่มากอ่ะลูกค้าเอ้ย ฉันติดขายของนะฉันก็เลยต้องบอกว่าลูกค้า นี่นะ ด้านในคือกว้างมากเราจะใส่ของใส่จักรยานเป็นคันๆก็ใส่ได้และที่สำคัญคือเบาะด้านหลัง ปรับได้ปรับ slope ลงไปเลยคือจะใส่ของเยอะแค่ไหนคือรุ่นนี้เอาอยู่นะจะบอกไว้ก่อนเลยว่า รุ่นนี้คือดีมากอันนี้คือเป็นแผ่นที่เขาแถมมา หอโพมพูดผิด โพมหน้ารถใช่ไหมครับ หอโพมปูพื้นมากับรถเนาะ ตัวนี้คือโพมปูพื้นมากับรถอ่ะ มีด้านในคือมีที่เก็บ อันนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆของรถที่มากับคู่ตัวรถนะ คือเขามีพร้อมหมดอ่ะนะ มีพร้อมหมดทุกอย่างในรถ นั่นเองรุ่นนี้คือ ดีมากๆนะคะรุ่นนี้นะ พอปิดแบบ โอเค กดผิดเพราะเราก็เพิ่งครั้งแรกเพราะเราเพิ่งเคยมาชมวันนี้วันแรกนะทาง โตโยต้าเขาเชิญมา เชิญเดี๋ยว มีลูกค้าที่สนใจ ที่จะมาทดลองขับโตโยต้านะให้มาได้เลยวันที่ 24 และวันที่ 25 นะไม่ใช่ว่าแค่มาลองขับอย่างเดียวเราทางโตโยต้าอลีนกิจสยามยังมีของสมนาคุณให้สำหรับลูกค้าที่มา test ลองขับรถของโตโยต้าในวันที่ 24 และ 25 นะ ฝากด้วยแล้วกันเนาะใครที่อยากได้รถใหม่ๆหรือว่า ใครกำลังมองหารถที่แบบว่าฉันอยากมีรถสวยๆสักคันหนึ่งเอาไว้ขับขี่ภายในครอบครัวเราหรือว่าเราจะเอาไว้สำหรับไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มองนึกถึงโตโยต้านะครับนึกถึงโตโยต้าเลยเพราะว่ารุ่นนี้คือแบบเป็นรุ่นใหม่แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไม่กี่วันนี้เองนะ ถ้าใครที่อยากจะมาลองขับก็มาได้วันที่ 24 และวันที่ 25 นะคะ สำหรับวันนี้นะก็พอสมควรเนาะวันนี้พามาดูแล้ว ถ้าใครสนใจก็รีบๆเข้ามาจองเพราะว่า คือรถมีมาไม่เยอะนะคะเพราะยอดจองเขาเยอะมากจริงๆนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ